เรียนคณะกรรมการการประเมินคุณภาพภายในของสถานศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนมัธยมวัดหนองจอก ขอรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีรายละเอียดดังนี้ มาตรฐานที่หนึ่ง คุณภาพของผู้เรียน ระดับคุณภาพ ยอดเยี่ยม หนึ่งจุดหนึ่ง ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน ประเด็นที่หนึ่ง ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณ ตั้งแต่ระดับดีขึ้นไป ร้อยละ แปดสิบห้าจุดเจ็ดสาม ระดับคุณภาพ ยอดเยี่ยม ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียน และการสื่อสารภาษาไทย ตั้งแต่ระดับดีขึ้นไป ร้อยละ แปดสิบแปดจุดเก้าสอง ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียน และการสื่อสารภาษาอังกฤษ ตั้งแต่ระดับดีขึ้นไป ร้อยละ แปดสิบจุดเก้าสาม ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดคำนวณ ตั้งแต่ระดับดีขึ้นไป ร้อยละ เก้าสิบสองจุดสองแปด การที่ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสารภาษาไทย เนื่องจากมีกระบวนการพัฒนาผู้เรียนตามมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตร มีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนรักการอ่าน การเขียน และการสื่อสารภาษาไทย การที่ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสารภาษาอังกฤษ เนื่องจากการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องตามศักยภาพของผู้เรียน ด้วยวิธีการที่หลากหลาย อย่างเหมาะสม มีการจัดค่ายเสริมเพิ่มความรู้ด้านภาษาอังกฤษให้กับผู้เรียน การที่ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดคำนวณ เนื่องจากกระบวนการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดทักษะกระบวนการคิด ให้ผู้เรียนสามารถใช้เหตุผลประกอบการตัดสินใจ และสรุปผลได้อย่างเหมาะสม สามารถนำความรู้ทางคณิตศาสตร์ ไปประยุกต์ใช้ในสถานการณ์ต่างๆในชีวิตประจำวัน ประเด็นที่สอง ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปราย แลกเปลี่ยนความคิดเห็นและแก้ปัญหา ตั้งแต่ระดับดีขึ้นไป ร้อยละ เก้าสิบจุดสามเก้า ระดับคุณภาพ ยอดเยี่ยม การที่ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปราย แลกเปลี่ยนความคิดเห็น และแก้ปัญหา เนื่องจากทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องตามศักยภาพของผู้เรียน ด้วยวิธีการที่หลากหลาย อย่างเหมาะสม ทั้งรูปแบบการระดมสมอง แบบลงมือปฏิบัติ แบบร่วมมือการเรียนรู้ แบบใช้กระบวนการคิด นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรม เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปราย แลกเปลี่ยนความคิดเห็น และแก้ปัญหา นอกเหนือจากการจัดการเรียนรู้ภายในชั้นเรียน เช่น ค่ายเยาวชนพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม ครูและนักเรียนแกนนำโรงเรียนคุณธรรม งานกิจกรรมเพื่อนที่ปรึกษา วาย ซี ประเด็นที่สาม ผู้เรียนมีความสามารถในการสร้างนวัตกรรม ตั้งแต่ระดับดีเลิศขึ้นไป ร้อยละ เก้าสิบสองจุดห้าห้า ระดับคุณภาพ ยอดเยี่ยม การที่ผู้เรียนมีความสามารถในการสร้างนวัตกรรม เนื่องจากกระบวนการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถรวบรวมความรู้ ได้ทั้งด้วยตนเอง และการทำงานเป็นทีม เชื่อมโยงองค์ความรู้ และประสบการณ์มาใช้ในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ อาจเป็นแนวความคิด โครงการ โครงงาน ชิ้นงาน เช่นนักเรียนสำรวจข้อมูลโดยใช้ Google Form วิเคราะห์และประมวลผลข้อมูลโดยใช้ Microsoft Excel และนำเสนอข้อมูลในรูปแบบของ อินโฟกราฟิก โดยใช้ Microsoft PowerPoint หรือ Adobe Photoshop นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถสร้างนวัตกรรมได้ด้วยตนเอง เช่น การนำนักเรียนร่วมชมงานมหกรรมวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ เมืองทองธานี จากการจัดกิจกรรมส่งเสริมให้ผู้เรียนสร้างนวัตกรรมทั้งภายในชั้นเรียนและนอกชั้นเรียน ทำให้ผู้เรียนได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนงานแสดงนวัตกรรม เยาวชนระดับชาติ ด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเด็นที่สี่ ผู้เรียนมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ตั้งแต่ระดับดีเลิศขึ้นไป ร้อยละ เก้าสิบสองจุดสองแปด ระดับคุณภาพ ยอดเยี่ยม การที่ผู้เรียนมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เนื่องจากโรงเรียนมุ่งเน้นในการใช้สื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษาที่หลากหลาย อย่างเหมาะสม เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เพื่อพัฒนาตนเอง ในด้านการเรียนรู้ การสื่อสาร การทำงานอย่างสร้างสรรค์ และมีคุณธรรม โรงเรียนส่งเสริมให้ผู้เรียนใช้สื่อออนไลน์อย่างชาญฉลาด เป็นพลเมืองดิจิทัลที่มีความปลอดภัย โดยการเรียนรู้ผ่านหลักสูตรอินเตอร์แลนด์ ที่ประกอบไปด้วย สี่ บทเรียนด้วยกันคือ คิดก่อนแชร์ ไม่ตกหลุมพรางกลลวง เก็บข้อมูลไว้เป็นความลับ เป็นคนดีเท่จะตาย โดยผู้เรียนจะต้องเรียนรู้แต่ละบทเรียน และทดสอบการเรียนรู้ ถ้าผู้เรียนผ่านการประเมิน จะได้รับเกียรติบัตรบทเรียนละหนึ่งใบ ถ้าผ่านทั้งสี่บทเรียน จะได้รับเกียรติบัตรใบที่ห้า โดยนักเรียนโรงเรียนมัธยมวัดหนองจอกทุกคน ได้ผ่านการประเมินครบทุกคน นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมให้ผู้เรียนพัฒนาความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ตามความถนัดและความสนใจ เช่น นำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันทักษะทางคอมพิวเตอร์ ในงานสัปดาห์วิชาการอาชีวะและอิสลามศึกษา ประเด็นที่ห้า ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา ตั้งแต่ระดับดีขึ้นไป ร้อยละ แปดสิบสองจุดหกห้า ระดับคุณภาพ ยอดเยี่ยม การที่ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา เนื่องจากโรงเรียนมีการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับศักยภาพของผู้เรียน ด้วยวิธีการที่หลากหลายอย่างเหมาะสม เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญในรูปแบบของ Active Learning ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้ ความเข้าใจ ทักษะ กระบวนการต่างๆ รวมทั้งมีความก้าวหน้าในการทดสอบระดับชาติ หรือผลการทดสอบอื่นๆ ประเด็นที่หก ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะพื้นฐาน และเจตคติที่ดีต่องานอาชีพ ตั้งแต่ระดับดีขึ้นไป ร้อยละ หนึ่งร้อย ระดับคุณภาพ ยอดเยี่ยม การที่ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะพื้นฐาน และเจตคติที่ดีต่องานอาชีพ เนื่องจากโรงเรียนมีกระบวนการจัดการเรียนรู้ และกิจกรรม ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะพื้นฐาน ในการจัดการเจตคติที่ดี พร้อมที่จะศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น รวมทั้งให้ผู้เรียนมีเจตคติที่ดีต่อการทำงาน หรืองานอาชีพ ส่งเสริมให้ผู้เรียนฝึกประสบการณ์วิชาชีพ เพื่อให้ได้รับประสบการณ์ตรง เช่น นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ฝึกประสบการณ์วิชาชีพและงานจิตอาสา ที่โรงพยาบาลเวชการุณรัตน์ หนึ่งจุดสอง คุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน ประเด็นที่หนึ่ง ผู้เรียนมีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดี ตามที่สถานศึกษากำหนด ตั้งแต่ระดับดีขึ้นไป ร้อยละ เก้าสิบแปดจุดหกหนึ่ง ระดับคุณภาพ ยอดเยี่ยม การที่ผู้เรียนมีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดี ตามที่สถานศึกษากำหนด เนื่องจากโรงเรียนมีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีพฤติกรรมเป็นผู้ที่มีคุณธรรม จริยธรรม เคารพในกติกา มีค่านิยมและจิตสำนึกที่ดีอย่างต่อเนื่อง เช่น การจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมตามหลักศาสนา กิจกรรมวันเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ โครงการเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมวันไหว้ครู ค่ายคุณธรรม จริยธรรม นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ค่ายเยาวชนพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม ครูและนักเรียนแกนนำโรงเรียนคุณธรรม โครงการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดีตามรอยพระยุคลบาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ ณ ศูนย์อนุรักษ์ป่าชายเลน กิจกรรมขยะแลกต้นไม้ นอกจากผู้เรียนจะมีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนดแล้ว ยังเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติ เช่น ผู้เรียนพบกระเป๋าสตางค์ตกอยู่บริเวณทางเท้า จึงนำกระเป๋าสตางค์ดังกล่าวส่งให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อให้ช่วยตามส่งคืนกับเจ้าของกระเป๋า ทำให้ได้รับการยกย่องชมเชยจากชุมชน และได้รับเกียรติบัตรจากโรงเรียนวิถีพุทธ จากการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดี ตามที่สถานศึกษากำหนด ส่งผลให้โรงเรียนมัธยมวัดหนองจอก ได้รับการประเมินโครงการโรงเรียนคุณธรรม ระดับดาวดวงที่สอง ประเด็นที่สอง ผู้เรียนมีความภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย ตั้งแต่ระดับดีขึ้นไป ร้อยละ เก้าสิบแปดจุดสามสี่ ระดับคุณภาพ ยอดเยี่ยม การที่ผู้เรียนมีความภูมิใจในท้องถิ่น และความเป็นไทย เนื่องจากโรงเรียนมีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียน มีความภูมิใจในท้องถิ่น เห็นคุณค่าของความเป็นไทย มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรม และประเพณีไทย รวมทั้งภูมิปัญญาไทย ประเด็นที่สาม ผู้เรียนมีการยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและหลากหลาย ตั้งแต่ระดับดีเลิศขึ้นไป ร้อยละ เก้าสิบแปดจุดสามสี่ ระดับคุณภาพ ยอดเยี่ยม การที่ผู้เรียนมีการยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและหลากหลาย เนื่องจากโรงเรียนมีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนยอมรับและอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างระหว่างบุคคลในด้าน ศาสนา เพศ วัย ภาษาวัฒนธรรมและประเพณี ประเด็นที่สี่ ผู้เรียนมีสุขภาวะทางร่างกายและจิตสังคม ตั้งแต่ระดับดีเลิศขึ้นไป ร้อยละ เก้าสิบแปดจุดสองสอง ระดับคุณภาพ ยอดเยี่ยม การที่ผู้เรียนมีสุขภาวะทางร่างกายและจิตสังคม เนื่องจากโรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตร ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนรักษาสุขภาพกาย สุขภาพจิต อารมณ์ และสังคม และมีการจัดกิจกรรมส่งเสริม สุขภาวะทางร่างกายและจิตสังคม นอกเหนือจากการเรียนการสอนในชั้นเรียน เช่น กิจกรรมฟุตบอล เอ็น เจ League สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด การแข่งขันกีฬาภายนอก นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมสุขภาพจิต อารมณ์ และสังคม ทำให้ผู้เรียนมีความมั่นใจ ภูมิใจในตนเอง และแสดงออกอย่างเหมาะสม เช่น ค่ายห้องเรียนวิทยาศาสตร์และสิ่งแวดล้อม ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพและสเต็มศึกษา กิจกรรมวันอาเซียน กิจกรรมการอยู่ค่ายพักแรมและเดินทางไกล กิจกรรมวันไหว้ครู การแสดงผลงานในการประเมินโรงเรียนคุณธรรมระดับดาวดวงที่สอง มาตรฐานที่สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ สองจุดหนึ่ง มีเป้าหมายวิสัยทัศน์และพันธกิจที่สถานศึกษากำหนดชัดเจน อยู่ในระดับคุณภาพ ยอดเยี่ยม เนื่องมาจากโรงเรียนมัธยมวัดหนองจอก มีการร่วมกันประชุมวางแผนกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย เพื่อใช้ในการกำหนดวิสัยทัศน์ และพันธกิจของโรงเรียน สองจุดสอง โรงเรียนมีระบบบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษา อยู่ในระดับคุณภาพ ยอดเยี่ยม เนื่องจากโรงเรียนมัธยมวัดหนองจอก มีระบบบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษา ด้วยรูปแบบบันไดเก้าขั้น Navigator Model คือการศึกษาความต้องการ การวิเคราะห์บริบท การกำหนดเป้าหมาย การวางแผนยุทธศาสตร์ การประชุมทำความเข้าใจ การดำเนินการ มีการกำกับติดตาม การตรวจสอบและประเมินผล การจัดการความรู้ โดยยึดวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ บริหารตามหลักธรรมาภิบาล การมีส่วนร่วมและการกระจายอำนาจ เพื่อตอบสนองต่อวิสัยทัศน์พันธกิจ เป้าประสงค์และสมรรถนะหลักของโรงเรียน มีการร่วมกันวางแผนเพื่อกำหนดค่าเป้าหมายของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประชุมชี้แจงให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้ทราบถึงค่าเป้าหมาย โรงเรียนมีแนวทางการจัดการเรียนการสอนที่ชัดเจน เช่น ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนได้กำหนดแนวทางการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้ที่เกี่ยวข้องได้ทราบถึงแนวทางการจัดการเรียนการสอนที่ชัดเจน นอกจากนี้ยังมีประกาศของโรงเรียนที่ชัดเจน เพื่อให้ผู้เกี่ยวข้องทุกคนทราบ และปฏิบัติไปในแนวทางเดียวกัน ให้ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอน ทั้งการจัดการเรียนการสอนภายในชั้นเรียน การจัดการเรียนการสอนออนไลน์ มีการเข้าร่วมการนิเทศการสอนออนไลน์โดยฝ่ายบริหาร มีการนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอน โดยหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มีการนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอนของทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ทุกสัปดาห์ และรายงานผลการนิเทศต่อผู้บริหาร ในรูปแบบของการรายงานแบบออนไลน์ และในรูปแบบของการประชุม มีการรายงานผลการจัดการเรียนการสอนให้ผู้ปกครองทราบ มีการรายงานผลการนิเทศ ติดตามการเรียนการสอนแก่หน่วยงานต้นสังกัด มีการรายงานผลการจัดการเรียนการสอน ต่อคณะกรรมการการติดตามตรวจสอบประเมินผล และนิเทศการศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทราบ มีการรายงานผลกระบวนการการจัดการเรียนการสอน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า แก่คณะกรรมการนิเทศติดตามตรวจเยี่ยมสถานศึกษา ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สองจุดสาม มีการดำเนินงานพัฒนาวิชาการ ที่เน้นคุณภาพผู้เรียนรอบด้าน ตามหลักสูตรสถานศึกษาและทุกกลุ่มเป้าหมาย ระดับคุณภาพ ยอดเยี่ยม เนื่องจากโรงเรียนมัธยมวัดหนองจอก มีการสำรวจความต้องการในการศึกษาต่อ ของนักเรียนที่จะเรียนต่อยังโรงเรียนมัธยมวัดหนองจอก และได้จัดแผนการเรียนที่สอดคล้องต่อความต้องการและความสามารถของผู้เรียน และโรงเรียนได้มีการอบรมเชิงปฏิบัติการในการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาและการวัดผลให้สอดคล้องต่อความต้องการของผู้เรียน จัดทำแผนทวิศึกษากับวิทยาลัยการอาชีพกาญจนาภิเษกหนองจอก การประชุมเชิงปฏิบัติการในการจัดทำหลักสูตรภาษาจีน Intensive ผู้เรียนได้เลือกแผนการเรียนที่สอดคล้องกับความสามารถและความต้องการ เมื่อผู้เรียนได้เข้าเรียนณโรงเรียนมัธยมวัดหนองจอก จะได้รับการพัฒนาด้านวิชาการที่เน้นคุณภาพผู้เรียนรอบด้าน ตามหลักสูตรสถานศึกษา และทุกกลุ่มเป้าหมาย สองจุดสาม มีการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ อยู่ในระดับคุณภาพ ยอดเยี่ยม เนื่องจากโรงเรียนมัธยมวัดหนองจอก มีการจัดโครงการและกิจกรรมที่พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง เช่น การประเมินและกลั่นกรองผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ ในสถานศึกษาของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อขอมีหรือขอเลื่อนวิทยาฐานะ ตามหลักเกณฑ์วยี่สิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การประเมินเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้มครูผู้ช่วย การอบรมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาและการวัดประเมินผล การอบรมเชิงปฏิบัติการการสร้าง Google Site ส่งผลให้ครูโรงเรียนมัธยมวัดหนองจอกทุกคน มีสื่อการสอนออนไลน์ในรูปแบบ Google Site สองจุดห้า มีการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ และสังคมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ ระดับคุณภาพ ยอดเยี่ยม อันเนื่องมาจากโรงเรียนมัธยมวัดหนองจอก มีแนวข้อปฏิบัติในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในห้องเรียนอย่างชัดเจน ประกาศให้ครูและนักเรียนได้ทราบ และปฏิบัติไปในแนวทางเดียวกัน ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนมีมาตรการในการคัดกรองไข้ และอาการเสี่ยงของผู้เรียนก่อนเข้าสถานศึกษา มีการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ มีการบริหารจัดการขยะภายในโรงเรียนโดยใช้หลัก หนึ่ง เอ สาม อาร์ มีการจัดโครงการสวนเศรษฐกิจพอเพียงที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ มีการจัดหาติดตั้งสื่ออุปกรณ์ภายในห้องเรียนที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ มีการจัดป้ายนิเทศให้ความรู้แก่นักเรียน สองจุดหก มีการจัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการ และการจัดการเรียนรู้ อยู่ในระดับคุณภาพ ยอดเยี่ยม อันเนื่องมาจากโรงเรียนมัธยมวัดหนองจอก ได้นำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ มาใช้ในการบริหารจัดการ และการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ เช่น การจัดตารางเรียนด้วยโปรแกรม School ไอ ซี ที การสอบด้วยระบบ e-testing การบันทึกคะแนนและประมวลผลการเรียนรู้ด้วยโปรแกรม School ไอ ซี ที การบันทึกคะแนนและประมวลผลการเรียนรู้ด้วยโปรแกรม เอส จี เอส ระบบจัดเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ดี เอ็ม ซี ระบบการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐด้วยอิเล็กทรอนิกส์ อี จี พี ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประเมินพฤติกรรมเด็กด้วย เอส ดี คิว งานประกันคุณภาพ งานสารสนเทศ และมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการและการเรียนรู้ บนเว็บไซต์ของโรงเรียน เพื่อง่ายต่อการเรียกใช้งาน ครูโรงเรียนมัธยมวัดหนองจอกทุกคน มีการนำสื่อเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ทั้งในรูปแบบของ Google Site และ Google Classroom มาตรฐานที่ สาม กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ อยู่ในระดับคุณภาพ ยอดเยี่ยม สามจุดหนึ่ง มีการจัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตได้ ตั้งแต่ระดับดีเลิศขึ้นไป ร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดสองสี่ ระดับคุณภาพ ยอดเยี่ยม โรงเรียนมัธยมวัดหนองจอก มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัดของหลักสูตรสถานศึกษา ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่เน้นให้ผู้เรียน ได้เรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง มีรูปแบบการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับรายวิชาที่สอน ตามลักษณะธรรมชาติของวิชา มีการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning สามจุดสอง มีการใช้สื่อ เทคโนโลยีสารสนเทศและแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ตั้งแต่ระดับดีเลิศขึ้นไป ร้อยละหนึ่งร้อย ระดับคุณภาพ ยอดเยี่ยม เนื่องจากในการจัดการเรียนการสอน มีการนำสื่อ เทคโนโลยีสารสนเทศ มาประยุกต์ใช้อย่างหลากหลาย เหมาะสมกับผู้เรียน สอดคล้องกับธรรมชาติวิชา เพื่อกระตุ้นความสนใจของผู้เรียน มีการจัดแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในห้องเรียนและนอกห้องเรียน สามจุดสาม มีการบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก ตั้งแต่ระดับดีเลิศขึ้นไป ร้อยละ หนึ่งร้อย ระดับคุณภาพ ยอดเยี่ยม ครูผู้สอนมีการบริหารจัดการชั้นเรียน โดยเน้นการมีปฏิสัมพันธ์เชิงบวก มีการนำสื่อและเทคโนโลยีเข้ามาใช้ประกอบการเรียนการสอน เพื่อเสริมแรงในการเรียนรู้ของนักเรียน มีการจัดหาสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ทำให้ห้องเรียนมีบรรยากาศที่พร้อมในการเรียนรู้ของผู้เรียน ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดความกระตือรือร้น และมีแรงบันดาลใจในการเรียนรู้ สามจุดสี่ มีการตรวจสอบและประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบ และนำผลมาพัฒนาผู้เรียน ตั้งแต่ระดับดีเลิศขึ้นไป ร้อยละ หนึ่งร้อย ระดับคุณภาพ ยอดเยี่ยม มีการประเมินผู้เรียนทั้งการเรียนทฤษฎีและการเรียนแบบลงมือปฏิบัติ การประเมินผู้เรียนโดยใช้รูปแบบที่หลากหลาย สอดคล้องกับรายวิชา มีการประเมินในรูปแบบของชิ้นงานผลงาน มีการชี้แจงรูปแบบตรวจสอบและประเมินผลการเรียนให้ผู้ปกครองได้ทราบ และมีการแจ้งผลการเรียนเพื่อนำผลมาพัฒนาผู้เรียนร่วมกันระหว่างโรงเรียนและผู้ปกครอง สามจุดห้า มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และให้ข้อมูลสะท้อนกลับ เพื่อพัฒนาและปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ ตั้งแต่ระดับดีเลิศขึ้นไป ร้อยละ เก้าสิบแปดจุดสี่แปด ระดับคุณภาพ ยอดเยี่ยม เนื่องจากโรงเรียนมัธยมวัดหนองจอก มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และให้ข้อมูลสะท้อนกลับ เพื่อพัฒนาและปรับปรุงการจัดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง เช่น การจัดการนิเทศ การเรียนรู้ภายในกลุ่มสาระการเรียนรู้ การนิเทศติดตามการจัดการเรียนรู้โดยหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี นอกจากนี้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และให้ข้อมูลสะท้อนกลับแก่ผู้ปกครอง เพื่อนำข้อมูลมาใช้ในการปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ร่วมกัน โรงเรียนมัธยมวัดหนองจอก ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ในการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา ตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม